สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ IT Today by ระยอง OA นะครับ ผมวุฒินะครับ
ผมโบ๊ทนะครับ
ครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับ Dell Notebook Gaming นะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่ต้องการโน้ตบุ๊กเอาไว้เล่นเกมใช้งานทั่วไปหรือว่าจะเอาไว้ตัดต่อวิดีโอก็ได้นะครับ
โอ้บอกเลยว่าใช้งานได้ครอบคลุมมากๆเลยนะครับ และยังมีฟีเจอร์เด็ดๆอีกมากมายนะครับ บอกเลยว่าทันสมัยและเหมาะสมกับการเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ปี 2020 มากๆครับ
สำหรับดีไซน์ของตัวเครื่องเป็นยังไงบ้าง
ดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับก็มีทั้งหมด 2 สีเนาะสีที่เรานำมาโชว์ในวันนี้ก็จะเป็นสีดำด้านหลังก็จะเป็นดำด้านนะครับตัดด้วยขอบสีน้ำเงินนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ Dell นะครับให้เป็นสีสะท้อนออกมานะครับแล้วก็จะมีโลโก้ Dell G3 ดูด้วยนะครับตัวเครื่องเนี่ยวัสดุเนี่ยจะทำมาจากพลาสติก ABS นะครับระบบระบายความร้อนในตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นพัดลม 2 ตัวนะครับเป็นพัดลม 2 ตัวอยู่ด้านนี้ดูดเข้า 2 ตัวแล้วก็จะเป่าออกอย่างนี้ 2 ทางนะครับส่วนตัวพอร์ตที่ให้มานะครับด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็นเริ่มที่เสียบชาร์จไฟนะครับเป็นตัวอะแดปเตอร์ถัดมาก็เป็น mini DisplayPort นะครับถัดมาก็จะเป็น HDMI มี USB 3 1 พอร์ตมี LAN มี Thunderbolt นะครับด้านขวามือของเราก็จะมีเป็น USB 2 อีก 2 พอร์ตนะครับแล้วก็จะเป็นช่องเสียบหูฟังแล้วก็เป็น SD card ครับแล้วก็ด้านในตัวเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้ครับเริ่มที่ตัวกล้องนะครับกล้องเนี่ยก็จะเป็นตัว Camera HD นะครับตรงนี้ก็เป็นโลโก้ Dell สวยนะครับด้านในก็จะเป็นสีดำด้านเหมือนกันนะครับมีสติกเกอร์บอกว่าเป็น Dell Premium Support ในการโทรแจ้ง on-site กรณีเครื่องมีปัญหาตัวคีย์บอร์ดก็จะเป็น backlight แล้วนะครับมี finger scan ดีไซน์ก็ประมาณนี้ครับ
จากเรารู้ดีไซน์ของตัวเครื่องไปแล้วนะครับ แล้วสเปคมีอะไรบ้างนะครับ
สเปคตัวนี้นะครับ CPU จะเป็น i7 นะครับ Generation 10 10750H นะครับ เป็น 6 Core 12 Thread นะครับ ตัวการ์ดจอที่ใส่มาให้ก็จะเป็น NVIDIA GeForce GTX 1660 Ti 6GB DDR6 นะครับลูกค้า ตัวหน้าจอจะเป็น 15.6 Full HD นะครับ เป็นจอด้านนะครับ เป็น LED จอด้านนะครับ เป็น IPS 120 Hz ตัว RAM ที่ใส่มาให้ในตัวเครื่องก็จะเป็น 16 GB DDR4 bus 2933 นะครับจริงๆ ตัวเครื่องเนี่ยสามารถอัปเกรดแรมได้ถึง 32 จิกเลยนะครับฮาร์ดดิสก์ที่ใส่มาให้ก็จะเป็น SSD Solid State Drive 512 GB ตัวเครื่องสามารถรองรับการใส่ SSD เป็น M.2 ได้อีก 1 สล็อตนะครับ เพราะว่ามีพอร์ต M.2 ว่างอยู่อีก 1 สล็อตนะครับเผื่อเราใช้งานไปแล้วแล้วเก็บข้อมูลไม่เพียงพอก็สามารถเพิ่มใส่เพิ่มเข้าไปได้นะครับ ตัวการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับก็จะเป็นบลูทูธ 5.0 Wi-Fi เป็น wifi6 แล้วครับ ส่วนตัว Windows ที่ติดมาให้ในตัวเครื่องนะครับก็จะเป็น Windows 10 แท้นะครับเป็น Home 64 บิตมาให้นะครับแล้วก็ตัวการรับประกันนะครับก็เป็นประกัน On-Site Service 2 ปีนะครับกรณีเครื่องเสียเครื่องมีปัญหาลูกค้าสามารถโทรเข้าเบอร์ 02 Call Center ที่มีสติ๊กเกอร์ติดอยู่ในตัวเครื่อง Dell ได้เลย Dell จะส่งช่างเข้าไป On-Site และดูแลลูกค้าถึงที่บ้านถึงที่ทำงานแล้วแต่ลูกค้าสะดวกนั้นนะครับส่วนราคาตัวนี้ที่เปิดตัวมาก็จะอยู่ที่ 36,990 บาทครับ
นอกจากสเปคที่เพิ่มขึ้นมาจาก G3 รุ่นที่แล้วยังมีฟีเจอร์อะไรเพิ่มขึ้นมาอีกไหมครับ
ส่วนฟีเจอร์ตัวที่เพิ่มขึ้นมาใน New G3 ตัวนี้นะครับก็คือกรณีที่เรา shutdown เครื่องปิดเครื่องปกติเนาะแล้วเราเปิดเครื่องครั้งหน้าเราแค่ยกฝาขึ้นเครื่องจะติดให้เรา auto คือมันช่วยในการที่เรา ไม่จำเป็นต้องไปกดปุ่ม power เพื่อเปิดเครื่องนะครับ เป็นการถนอมปุ่ม power นะครับ จะสาธิตให้ดูนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือเครื่อง shutdown อยู่เนาะ เราก็แค่ยกฝาตัวเครื่องเปิดขึ้นนะครับ เครื่องก็จะติดให้เรา auto เลยนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าลูกค้าท่านใดที่ไม่ชอบในฟีเจอร์ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถเข้าไปปิดใน BIOS ได้นะครับ แล้วเราก็ใช้ปุ่ม power เปิดปิดปกตินะครับผม
ดูจากสเปคและฟีเจอร์นี่ค่อนข้างเจ๋งมากๆเลยนะครับ แต่มันก็ยังไม่เห็นภาพที่ชัดเจนอยู่ดี เดี๋ยวผมจะเอาเครื่องเนี้ยไปเล่นเกมให้ดูว่ามันเจ๋งอย่างที่สเปคบอกหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันได้เลยนะครับ
You lose, your fight is over. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. You got roughed up in there. We're bringing you home.
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับโน้ตบุ๊ก gaming ตัวนี้นะครับ ดีหรือไม่ดีก็ลูกค้าลองพิจารณาดูกันเองนะครับผมก็ถ้าหากสนใจนะครับ สามารถติดต่อพี่โบ๊ทได้ที่ช่องทางไหนบ้างครับ
ก็ถ้าลูกค้าสนใจในโน้ตบุ๊กตัวนี้ที่เรารีวิวไปนะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามาเจอกับโน้ตบุ๊กตัวจริงแล้วเข้ามาฟังคำแนะนำจากผมได้นะครับ ที่ร้านโน้ตบุ๊ก Outlet Star IT นะครับผมประจำอยู่ที่นี่นะครับเป็น PC DELL ประจำอยู่ที่หน้าร้านนะครับ ก็ Dell ก็ยังมีสินค้าตัวอื่นอีกมากมายนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็แวะเข้ามาชมเครื่องก่อนดูเครื่องตัวจริงก่อนแล้วก็สอบถามได้ครับผมยินดีให้คำแนะนำเสมอครับ
ก็อีกช่องทางหนึ่งที่สามารถติดต่อได้นะครับ ก็ติดต่อมาที่บริษัท Rayong OA And Service หรือว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์นะครับ ก็เดี๋ยวผมใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้าครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ